สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง Holiday Detector นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องโมเดล เอส แอล สาม นะครับ อ่าสำหรับเครื่องนี้นะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ อ่า เครื่องนี้จะใช้สำหรับทดสอบ ความผิดปกติของสีนะครับ บนชิ้นงานไม่ว่าจะเป็น รอยรั่วหรือว่าโพรงอากาศอ่าของสีบนชิ้นงานนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาในเซตนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ มีตัวโผบพร้อมสายนะครับ ติดกันมาแบบนี้แล้วก็จะมี ตัวแปลงนะครับที่ใช้สำหรับ วัดชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายกาวนะครับ คีบชิ้นงาน หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มี สายกาวสำหรับคีบกับตัวแท่งกาวนะครับ อีกหนึ่งเส้น แล้วก็แท่งกาวสองแท่งนะครับ แล้วก็มีถุงมือ safety ให้ด้วยนะครับ มีถุงมือ safety นะครับหนึ่งคู่ มีหัวชาร์จ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ เอาไว้ชาร์จเครื่อง แล้วก็มีสายสะพายกระเป๋านะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับในเซ็ต สำหรับสเปคของตัวเครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็จะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตรนะครับ ไปจนถึง สามจุดห้า มิลสำหรับงานที่เป็น epoxy coal tar นะครับ แล้วก็ วัดได้ตั้งแต่ สามจุดห้า ถึง สิบ มิลนะครับสำหรับงานที่เป็นงานปิโตรเลียมนะครับ แล้วก็ output นะครับที่หัวโปบนะครับ output ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ได้สูงสุดจนถึง สามสิบหก เค วี นะครับ หน้าตาตัวเครื่องก็จะมีเป็นเข็มอนาล็อกนะครับตรงนี้แสดงค่าโวลต์ แสดงค่าโวลต์นะครับว่าแรงดันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ กดเปิดปิดตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น volume นะครับ ปรับแรงดันไฟนะครับ ต่อไปเราจะมาลองวัดชิ้นงานกันดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็ ต่อสายกาวตัวนี้นะครับสายกาวตัวนี้เข้ากับชิ้นงานก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะลองวัดเป็นโต๊ะนะครับวัดสีบนโต๊ะนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ สังเกตไฟตัวนี้จะติดขึ้นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือไฟอะไรตัวนี้เป็นไฟ สถานะที่แสดงว่า มีการจ่ายไฟมาที่โผบนะครับ จะ ไฟจะแดงขึ้นก็ต่อเมื่อเรากดปุ่มที่ตัวโผบตัวนี้นะครับ ตัวนี้สังเกตที่ไฟ จะแสดงขึ้นนะครับ แล้วก็เข็มวัดโวลต์ก็จะขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเรากดปุ่มปุ๊บเข็มจะเด้งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับแรงดันได้ตรงนี้เลยนะครับ ปรับได้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองวัดกันดูนะครับ
เสียงอย่างนี้คืออะไรครับ
อ่าถ้าเสียงแบบนี้คือ ตรงจุดหรือว่าบริเวณนั้นนะครับ ที่เราลากไป สีเกิดความไม่สมบูรณ์ อาจจะมีรอยรั่วหรือว่ามีโพรงอากาศอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแรงดันไฟที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราตั้งไว้เยอะ ไม่เหมาะสมกับชิ้นงานนะครับ เสียงก็อาจจะร้องอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้ครับ
นั่นหมายความว่าถ้างานสมบูรณ์เครื่องตัวนี้จะไม่มีเสียงใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องนะครับ โอเคครับสำหรับ การรีวิวเครื่อง Holiday Detector นะครับโมเดล เอส แอล สาม ก็ จบเท่านี้ครับ